มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องขาและสะโพกซึ่งแน่นอนว่าผู้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงพออายุแบบผ่านวัยทองมาแล้วเนี่ยไอ้มวลกระดูกของเรามันก็จะเริ่มแบบน้อยลงใช่ไหมแล้วก็แค่ล้มไม่ใช่ล้มจริงจังด้วยนะล้มแบบติ๊งตองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้สะโพกเนี่ยมีปัญหาสะโพกหักได้ฉะนั้นอย่ามองเป็นเรื่องเล็กจิบจอยนะคะต้อนรับพี่หนูดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้หัวข้อของเราเนี่ยแต่ดิฉันก็พูดโปรยไปแล้วทุกคนต้องแก่เพราะฉะนั้นฟังได้ไม่เสียหายเราจะมาพูดเรื่อง
อ่า
ขาและสะโพกนำมาจากหนังสือรบกวนโชว์บนหน้าจอช้าๆค้างไว้หน่อยหนังสือชื่อว่า
ได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะและสะโพกดีร้อยปีชีวิตสดใสค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นของสำนักพิมพ์สุขภาพใจทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นหนังสือที่แปลจากภาษาญี่ปุ่นผู้เขียนนะคะเป็นคุณหมอผ่าตัดเข่าค่ะและอยู่ที่นี่อยู่ในโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นคือคนนี้แล้วหนูดีชอบสไตล์ของเขามากทุกคนคือเขาจะเน้นว่าต้องไปออกกำลังกายหรือทำอะไรก่อนประมาณ3 เดือนเขาจะไม่ผ่าทันทีเขาบอกผู้ป่วยที่จะผ่าตัดเข่าเนี่ยจำนวนมากคุณปูเป้คือพอจะผ่าแล้วคือต้องผ่าเดี๋ยวนี้เลยคล้ายๆหนูดีกับคุณแม่คือขอคุณหมอบอกผ่าเลยคุณแม่หนูดีผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมสองข้างนะคะแต่คุณหมอบอกลองออกกำลังกายดูก่อนตามที่คุณหมอแนะนำเพราะคุณหมออยากอนุรักษ์เพราะคุณหมอมองว่า
ค่ะ อืม
คือของอันนี้มันเป็นความจริงนะคืออะไรที่เราผ่าตัดแล้วมนุษย์เป็น man-made เข้าไปในร่างกายมันมีอายุไขของมันอายุใช้งานของมันเพราะฉะนั้นถ้าไม่ผ่าตัดไว้ก่อนดีสุดแต่ถ้าไม่ไหวคุณหมอก็ยินดีผ่าตัดเขา
อืม ค่ะ
happy ค่ะผลประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง แต่ว่าอย่างตัวหนูดีอะเอาจริงๆนะหนูดีอะคุณหมอให้ผ่าตัดเข่าซ้ายมาประมาณ7-8
อืม
ปีละ
เดี๋ยว
เออ
คุณพี่หนูดีในวัยเลขสี่นิดๆเข่ามีปัญหาอะไรคะคือต้องบอกว่าสำหรับท่านที่ไม่เคยเจอประสบการณ์นี้แม่พี่หนูดีแม่ปูเป้ก็ผ่าตัดเข่าก่อนจะผ่าตัดเนี่ยเราจะได้ยินเสียงโอดโอยทุกข์ทรมานจากท่านเวลาก้าวเดินแล้วจะโอ๊ยโอ๊ยเดินแค่ใกล้ๆเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าโอ๊ยทำไมมัน
เออมา อ๋อ อืม
จะเจ็บเขาเจ็บคือเขาเจ็บจริงๆแล้วพอผลเอ็กซเรย์เข่าออกมาคุณจะเห็นเลยว่ากระดูกมันสบกันคือมันไม่มีไอ้แบบช่องว่างระหว่างกระดูกของต้นขากับไอ้กระดูกขาด้านล่างน่ะอันนี้คุณต้องเข้าใจสำหรับผู้ที่เขาบอกว่าเขาเจ็บคือเขาเจ็บจริงๆแต่การออกกำลังกายมันจะช่วยชะลอยืดไปได้เหรอคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะคือตัวคุณหมอเองอ่ะหนูดีชอบวิธีการนี้ของคุณหมอเพราะว่า คือเดี๋ยวเนี่ยให้ดูนะคะคือคุณหมอบอกว่า ผู้ป่วยจำนวนมากเลยนะคะของคุณหมอถ้าทำการออกกำลังกายตามหนังสือเล่มเนี้ยคือไม่จำเป็นต้องผ่าตัดแต่ก็มีเคสที่จำเป็นต้องผ่าแล้วก็ผ่าเยอะนะคุณหมอน่าจะผ่าไปเป็นหมื่นเคสเลย
อืม
นะคะแต่ว่า ตัวอย่างตัวของหนูดีอะค่ะทุกคนค่ะ คือพอเรามีปัญหาเข่าเนี่ยถามว่านี่มีปัญหาเข่านี่ไงตอนนั้นยังไม่40เลยค่ะ30ปลายเท่านั้นเอง แล้วถามว่าแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมมีปัญหาหนูดีเป็นคนชอบนั่งขัดสมาธิค่ะขัดสมาธิแล้วขัดสมาธิแบบ
เหมือนกัน ปูเป้ก็ชอบ
ขัดแน่นมาก ใช่ไหม
นั่งแล้วก็พับเพียบเมื่อกี้ยังเล่าให้คุณผู้ฟังฟังว่าเวลาเรานั่งเก้าอี้แล้วห้อยขานะดิฉันไม่ชอบมันรู้สึกเย็นขาเย็นเท้ามันไม่อบอุ่น
โอ้ ถูก โอ้
ชอบนั่งเหมือนญี่ปุ่นนะเวลาเขาชงชาดิฉันจะชอบพับขาเข้าไปแล้วเอาตัวทับอีกทีอ่ะเออนั่งจ่องๆแบบนั้นน่ะคือไม่ชอบนั่งแล้วขาห้อยลอยเทงเต้งไม่ชอบ
เหมือนกันแบบเราแล้วหนูดีรู้สึกเฮ้ยเราเป็นคนไทยอ่ะนั่งขัดสมาธิเหมือนคนไทยอะไรประมาณนี้ก็จะนั่งแบบไปกินอาหารในร้านบางทีคุณแม่บอกเฮ้ยหนูดีแม่ขอเหอะห้อยขาเหอะอะไรเงี้ยอย่าเอาขึ้นมาขัดสมาธิติดมากแล้วยิ่งพอเราเริ่มนั่งสมาธิอ่ะเราก็นั่งขัดสมาธิเยอะมากจนไอ้วันหนึ่งเรานั่งสมาธิเราลุกขึ้นแล้วเราเซเลยแบบลุกขึ้นปุ๊บนั่ง1 ชั่วโมงอ่ะเซแล้วก็แบบไปเกาะผนังว่าเอ๊ะมันไม่ปกติแล้วเนาะไปพบแพทย์ก็คือเข่าซ้ายหนูดีน่ะตัวเส้นใยไฟเบอร์เข่าอะค่ะเหมือนแบบไอ้ตัวเส้นใยกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมันเหมือนขาดไป
ฮะ ฮ่า ฮะ
<laughs> หลายหลายส่วนละคุณหมอก็บอกผ่าตัดไหมเดี๋ยวคุณหมอจะเย็บเก็บให้มันเรียบร้อยก็ไปโรงพยาบาลหนึ่งเสร็จแล้วยังไม่อยากผ่าก็ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วก็อีกโรงพยาบาลหนึ่งคือไป3โรงพยาบาลเลยนะคะก็คือครบหมดเลยสมิติเวชบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลกรุงเทพเนาะก็คุณหมอสองที่บอกว่ายังไม่จำเป็นต้องผ่าก็ได้แต่ว่าหนูดีจะต้องใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้แล้วนะก็คือขัดสมาธิแน่นไม่ได้แล้วก็จะต้องมีการออกกำลังกายในลักษณะที่อย่างทำสควอตเนี่ยหนูดีก็ต้องทำได้แค่บางองศาเท่านั้นจะทำทุกองศาไม่ได้แล้วก็เวลาที่จะไปออกกำลังกายอย่างตอนนี้ดี
อุ้ย ค่ะ
weight training โยคะพิลาทิสก็ต้องแจ้งทุกคนว่าหนูดีมีปัญหาดังต่อไปนี้เขาก็จะ soft เข่าหนูดีประมาณนี้ค่ะก็คุณหมอสองที่เป็น second and third opinion ก็บอกว่า อยากให้ใช้แบบถนอมเพราะเมื่อเริ่มผ่าตัดแล้วเนี่ยมันจะมีอายุของมันประมาณนี้เนาะก็อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจนะทุกคนแต่จะบอกว่าในหนังสือเล่มนี้อันที่หนูดีชอบมากคือสิ่งที่เขาแนะนำนะคะว่าเวลาที่เราเนี่ยออกกำลังกายหรือเวลาที่เราใช้ชีวิตนะคะการที่เรายืนอย่างถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญให้ทุกคนลองสังเกตตัวเองตอนนี้เลยนะคะก็คือข้อแรกหนังสือเล่มนี้ถ้าใครอยากได้หนูดีแนะนำแบบสุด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 คุ้มสุด capture ภาพไปได้เลยถ้าใครดูอยู่ใน Facebook นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเวลายืนไม่แน่ใจว่าใครสังเกตตัวเองบ้างเวลาเรายืนแล้วเราคิดว่าตัวเรายืนตรงอ่ะคุณปูเป้คุณผู้ฟังขาเราจะแอ่นเหมือนด้านเนี้ยคือเท้าเราอย่างนี้ใช่ไหมคุณปูเป้เราจะแอ่นแล้วดีดขาไปข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเข่าเราจะเครียดมาก
ค่ะ
เวลายืนอ่ะต้องยืนซอฟเข่านิดนึงคือเหมือนกับตัวหนูดีเองคือทุกคนมันจะมี พันธุกรรมอันหนึ่งดิฉันเพิ่งรู้ว่าคือตัวดิฉันนะเรียก hyper extension คือตัวบิดมากแบบเวลาทำอะไรเราจะดูเหมือนคนยืดหยุ่นอะเหมือนยืดมากแบบดัดนิ้วได้
อืม ค่ะ อ่า
แขนเนี่ยเวลานี้ตึงแขนทุกคนลองสังเกตแขนตัวเองนะเวลายืดแล้วมันจะโป่ง
เออ ค่ะ หมายถึงตรงข้อศอกเวลาเรายืดไอ้ข้อศอกด้านในดูแอ่นขึ้นมาใช่ไหม
เวลาตรง มันจะโป่ง อ่ะ มันจะอ่อนขึ้นมาอันนี้เรียก hyper extension
อ่า ค่ะ
คุณหมอ หนูดีไปตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพเขาแบบว่าตรวจเขาจะแล้วเขาก็แบบตอนนั้นดีกำลังเริ่มกลับไปเล่นสเก็ตคุณหมอก็บอกว่าแบบ
ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากเนาะเพราะว่าเป็นคนข้อหลวมเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ข้อจะหลุดง่ายแล้วก็
อืม
ที่หนูดีดูแบบเล่นโยคะแล้วทำท่านู้นท่านี้แบบยืดเหยียดม้วนได้อะไรเงี้ยจริงๆอ่ะกล้ามเนื้อเราอ่ะไม่ได้ยืดได้ดีมากขนาดนั้นแต่เราเป็นคนข้อหลวมเพราะฉะนั้นอ่ะเป็นอะไรที่ต้องระวังมากแล้วดีก็เลยมาสังเกตว่าหนูดียืนผิดคือเราเรียนบัลเล่ต์มามันจะถูกบังคับให้ยืดตัวตรงแล้วแบบตรงมากๆแต่เข่าหนูดีอ่ะมันเหมือนหวำไปข้างหลังคนปกติขาเขาจะตรงเป๊ะขาดีจะแอ่นไปด้านหลังแบบ
โอ้ ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วมันทำให้เข่าเครียดมาก
อืม
แล้วดิฉันก็แบบพอไปเรียนพิลาทิสก็เลยต้องคอยแบบ soft เราจะเหยียดตรงไม่ได้เราจะต้องแบบเหมือนไม่ตรงอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันไม่ตรงแต่จริงๆมันคือตรงของคนปกติ
ค่ะ ค่ะ อืม
เนี่ย แล้วพอเข่ามีปัญหานะคุณปูเป้รู้เลยว่าเข่ามันคือรากฐานของร่างกายพอเข่ามีปัญหาปุ๊บทำอะไรลำบากหมดเลยก็เลยอยากให้ทุกคนแบบดูแลเข่าคุณปูเป้เพราะแม่เราสองคนเปลี่ยนข้อเข่าเทียมทั้งสองข้างทั้งคู่เนาะ
ค่ะ เออ ค่ะ ของปูเป้ข้างเดียวแล้วก็เป็นไทเทเนียมแหมรู้งี้เอามาตัวอย่าง
อ๋อที่เดียว
<laughs> เพราะว่าตอนเผาเราบอกสัปเหร่อว่า สัปเหร่อดิฉันขอเข่าไทเทเนียมแม่ด้วยนะเพราะมันแพงเป็นแสน <laughs> เขาก็เก็บไว้ให้แต่เอาเป็นว่าพอได้เห็นแล้วเราโอ้โหรู้สึกเลยว่ามันหนักคือเข่าเทียมมันหนักฮะแล้วคนที่ผ่าเข่าใหม่ๆเนี่ยต้องมีวินัยในการกายภาพบำบัดอย่างยิ่งยวดแล้วต้องประคบเย็นเนาะคุณหนูดีเนาะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยแบบกายภาพต้องฟื้นทนเจ็บไปไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดพังผืดเพราะฉะนั้นมันจะมีช่วงฟื้นตัวซึ่งจริงๆแล้วเรามารักษาขณะที่เข่าเรายังไม่พังนะตอนนี้จะดีที่สุดแล้วก็ที่คุณหนูดีบอกว่าเรื่องของการยืนน่ะบางคนไม่รู้ตัวว่าเรายืนแล้วทิ้งน้ำหนักไม่เท่ากันบนขาสองข้างบางคนยืนปูเป้สังเกตตัวเองว่าเวลาเรายืนนิ่งๆแปรงฟันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะสังเกตว่าเราชอบล้ำไปทางฝั่งขาขวาเหมือนเท้าขวาจะยืนล้ำเหมือนเราก้าวอะไรอย่างเงี้ยก็รู้แล้วต้องคอยสังเกตตัวเองจริงคุณผู้ฟังหรือบางท่านน่ะโหนรถไฟฟ้าหรืออะไรอาจจะแบบลืมตัวไงก็จะแบบคอยทิ้งน้ำหนักเบี้ยวมาทางด้านใดด้านหนึ่งซึ่งสิ่งเนี้ยเราเคยชินแล้วเราจะไม่รู้ตัวเลยคุณลองสังเกตคุณผู้หญิงลองดูส้นรองเท้าถ้าส้นรองเท้าข้างซ้ายหรือข้างขวาของคุณอันไหนมันแบบสึกไปมากกว่านั้นนะแสดงว่าคุณทิ้งน้ำหนักไปเยอะ
มัน อืม โอ้โห โห เออ
ที่ข้างนั้น
จริงจะบอกว่าอันเนี้ยมันสามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งนะมันเป็นการดูตรวจร่างกายหรือเหมือนการฝึกกายภาพเรียกว่า
อืม
Red Cord ค่ะ
ค่ะ
REDCORD หนูดีไปทำที่โรงพยาบาลสมิติเวช หนูดีไปสาขาสุขุมวิทรู้สึกเขาจะมีสองสาขากับศรีนครินทร์อีกที่หนึ่งมันจะเป็นเหมือนเตียงกายภาพเหมือนเตียงแบบเหมือนเตียงพิลาทิสแต่มันจะมีเชือกสีแดงห้อยอยู่เต็มไปหมดเลยสมชื่อ Red Cord มาจากสแกนดิเนเวีย แล้วเขาจะให้เรายืนตัวนักกายภาพที่เขาถูก train ในด้านเนี้ยเขาจะให้ยืนแล้วเขาจะดูว่าร่างกายเราทิ้งน้ำหนักตรงไหนผิดยังไงบ่าไหล่เท้าดิฉันน่ะ
อืม
หลังจากตรวจแล้วอะพบว่าทิ้งน้ำหนักมาที่ขาขวาเยอะเยอะแบบเยอะมากๆจนขาซ้ายหนูดีแทบเขย่งดิฉันไม่รู้ตัวเลย
โอ้
แล้วก็ให้ขึ้นไปนอนบนเตียงแล้วเขาจะเอาเชือกเนี่ยมัดเราตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นและให้ขยับเฉพาะกล้ามเนื้อที่เราไม่ค่อยได้ใช้งาน พูดแล้วมันยากมากเขาแบบคุณหนูดีหากล้ามเนื้อในขาซ้ายตรงนี้ไอ้มัดนี้ดิฉันคือใช้ไม่เป็นอ่ะก็ train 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 แล้วก็หนูดีจะเป็นคนที่เวลายืนแล้วจะแอ่นพุงมาด้านหน้าเหมือนซานตาคลอสอะ
อืม
ดิฉันแอ่นพุงดิฉันก็ต้องฝึกว่าแขม่วแล้วก็เหมือนกับแขม่วหรือยืดตัวคือขมิบแล้วก็แขม่วแล้วยืดซึ่งแล้วก็คุณหมอกายภาพบอกว่า
ค่ะ
คุณหนูดีเวลาเดินอะ ต้องแขม่วนิดนี้ตลอดเวลา แขม่วแล้วยืดตัวตลอดนี่ก็แบบ ทำไมต้องแขม่วตัวตลอดอะไรเงี้ยคุณหมอแบบ ก็นิดนึงอันนี้ต้องแล้วก็จำได้เลยว่าไปเดินในโรงพยาบาลด้วยกันคุณหมอพาเดินออกจากห้องกายภาพแล้วก็เดินด้วยกันแล้วคุณหมอก็เดินให้ดูว่าเดินอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยืดตัวแล้วก็แขม่วว่าแบบอ๋อเออกล้ามเนื้อมันเป็นตัวที่โฮกระดูกเราไว้ด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้จักวิธีการใช้กล้ามเนื้อให้ถูกต้องอ่ะพอกระดูกเราอยู่ผิดที่แล้วอ่ะมันส่งผลเสียประหลาดประหลาดยกตัวอย่างนิดนึงตอนไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ในห้องพักของโรงแรมเป็นกระจกเต็มตัวที่บ้านหนูไม่มีกระจกเต็มตัวในห้องน้ำแต่โรงแรมนี้คือมีแบบโหตายดิฉันเห็นตัวเองในมุมต่างๆสรุปดิฉันก็ตกใจดิฉันก็แบบเฮ้ยมันมีรอยพับอยู่ที่เอวด้านซ้ายเป็นแบบเป็นครีสก็เป็นในเนื้อเลยคุณปูเป้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ด้วยเฮ้ยทำไมมีรอยพับอันนี้สรุปก็คือนั่นแหละค่ะจากท่ายืนก็เลยไปค้นพบกับครูพิลาทิสด้วยกันเนี่ยแหละก็คือแบบมานั่งยืนดูให้คุณครูทำไมดีมีอันนี้พอกลับเมืองไทยก็คือหนูดียืนแล้วแบบตัวมันพับไปด้านหนึ่งพอพับด้านหนึ่งเนื้อมันย่นแล้วมันเกิดเป็นรอยกดทับแต่เราไม่รู้ตัวเพราะมันแอบอยู่ด้านหลัง
อา ค่ะ ค่ะ
ทุกคนร่างกายมนุษย์อ่ะ
เออ
มันหล่อนแล้วแบบดิฉันตกใจนะคะสิ่งที่ดิฉันพบเจอกับร่างกายตัวเองคุณผู้
ค่ะย้ำอีกทีสำหรับคุณผู้ชมทาง TikTok นะคะ หนังสือชื่อว่าขาและสะโพกดี 100 ปีชีวีสดใส ขาและสะโพกดี 100 ปีชีวีสดใสนะคะชื่อนี้อาจจะยาวหน่อย
นี่เห็นไหม
หน้าปกสีดำ แล้วก็มีพวกรูปประกอบเป็นสี lime green สีแบบเขียวมะนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ
ใช่ เฮ้ยทุกคนเล่มเนี้ยเพลินมากเนี่ยดู
มี ค่ะ
แบบเนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนท่าออกกำลังกายอะค่ะแล้วจะบอกว่าท่าเขาคือดีมากเลยนะเหมือนเวลาดีเรียนแบบโยคะพิลาทิสแบบเป็น private อะค่ะก็คือจะโดนจับทำท่าพวกเนี้ยแหละโอ้
ค่ะ
ทุกคนฝึกได้เลยที่บ้านแล้วก็วิธีการยืนที่ถูกต้องเขาจะมีการวิธีการยืนที่ถูกต้องนะคะก็สามารถที่จะลองไปฝึกยืนเลยรากฐานนะยืนให้ถูกนั่งให้ถูกแล้วก็อย่าสังเกตตัวเองไอ้เรื่องทิ้งน้ำหนักอะค่ะซ้ายขวาเนี่ยสำคัญมากๆเลยแล้วถ้าใครสังเกตวิธีสังเกตง่ายๆว่าเป็นคนข้อหลวมแบบนี้หรือเปล่านะคะยืดแขนตรงออกมาแล้วดูมันโป่งไหมแขนชาวบ้านเขามันจะตรงๆแต่แขนเราอะตรงศอกอะมันจะนูนขึ้นมาจากด้านใน
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยก็อาจจะต้องระวังถ้าเป็นคนข้อหลวมๆแบบหนูดีอะอาจจะระวังตอนยืนเวลาคุณยืนตรงเนี่ยขาคุณพอคุณรู้สึกมันตรงเป๊ะเลยอะมันจะแอน
ค่ะ ค่ะ อืม
นั่นแหละมันเครียด
ค่ะก็มีคุณผู้ฟังให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะก็บอกแล้วว่าคือคนไทยกับการนั่งขัดสมาธิเนาะเรารู้ว่ามันทำให้ไอ้ช่วง หัวเข่าเราอะเวลาที่มันโค้งใช่ไหมเรานั่งพับเพียบหรือขัดสมาธิอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดความตึงใช่ไหมของหัวเข่า
ถูก
แล้วแม้แต่การนั่งไขว่ห้างเราก็จะได้ยินหมอก็เตือนมาตลอดอย่านั่งไขว่ห้างแต่มันก็รู้สึกสบายมันก็พูดยากนะเนี่ย
ถูกต้อง นั่งไขว่ห้างอ่ะคือสะโพกแบบสะโพกมีปัญหาเลยนะดิฉันก็ชอบหมอก็ จริงๆนะสงสารหมอกายภาพนะเหมือนเขามีแบบเจ้ากรรมนายเวรเป็นพวกเราเยอะมากอะวันๆหมอกายภาพ โอ้ยอย่านั่งไขว่ห้างอย่านั่งขัดสมาธิแน่นอย่าสะพายกระเป๋าหนักไปบางโรงพยาบาลที่ไปจำได้ BNH Bangkok Nursing Home เขาจะมีน้ำหนักกระเป๋าของผู้หญิงอะเป็นตัวอย่างให้ดูเลยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
1 กิโล2 กิโล3 กิโล4 กิโล5 กิโลแล้วเขาก็จะแบบเหมือนมีคนนึงเขาจัดเป็น
โอ้
display ดิฉันคือขำมากดิฉันแบบไอ้ตัวหนักสุดอะคือกระเป๋าหนูดียุคบ้าหอบฟาง
ค่ะ
เออ นั่นแหละ
นะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าหนักจริงๆดิฉันก็แนะนำว่าเป็นเป้แต่ดิฉันเข้าใจผู้หญิงก็อยากสวยผู้หญิงจะมาสะพายเป้ถ่วงน้ำหนักสมดุลไหล่ซ้ายขวามันก็ไม่ใช่ไหมแล้วพอคุณหิ้วแบบโทสหรืออะไรอย่างเงี้ยข้างเดียวอ่ะแล้วมันก็หนักอยู่ข้างเดียวตัวคุณก็ต้องโยถูกไหมคะเหมือนเราหิ้วของหนักอ่ะตัวเราก็ต้องเอียงไปในด้านที่ของไม่หนักเพื่อรักษาสมดุลเวลาเดินอันเนี้ยก็ต้องจัด
จริง
เกี่ยวกับเรื่องของระเบียบร่างกายนิดหนึ่งนะคะ และ
คุณหนุ่มแมงดาบอกว่าช่วยจัดรายการเพลงไลฟ์ด้วยครับช่วงคุณหนูดีไม่ต้องไลฟ์หรอกครับไม่ได้ค่ะ
ฮะ
ดิฉันเอาหน้าดิฉันมาโชว์สิคะพี่เดี๋ยวคนจำหน้าดิฉันไม่ได้คุณปูเป้คุณหนุ่มแมงดาไม่อยากดูหน้าหนูดี หรือเปล่า
ใจร้าย แต่ในแพลตฟอร์มอื่นก็ทักทายแบบคุณหนูดีวันนี้น่ารักสวยงามนะคะเอาเถอะหมดเวลาแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะโอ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 นะ
โอ้โอ้โอ้
ดิฉั นก็มีประจำแหละใส่หน้ากากทำไมเขียนคิ้วเขียนกรีดอายไลเนอร์ ปล่อยให้ดิฉันใช้วิถีชีวิตของดิฉันบ้างดิฉันจะใส่แม้จะเขียนตากี่ชั้นก็เรื่องของดิฉันนะคะเรานำเสนอเนื้อหาที่มีสาระให้กับคุณนำไปรับรู้กันข่าวสารและก็ข้อมูลดีๆเท่านั้นพอนั่นคือใจความหลักของรายการ ไปแล้วค่ะขอขอบคุณ B Innotech ขึ้นกับ2รางวัลกองทุนยอดเยี่ยมสายเทคปีนี้นะขึ้นแท่นไปเลยนะคะ
สวัสดี
Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพจบในช่วงไลฟ์ไปก่อนสวัสดีค่ะ